ภูเขาที่เคยเขียวขจีกลับถูกปกคลุมด้วยหมอกควัน ท้องฟ้าที่เคยสดใส หายไปจากสายตานักท่องเที่ยว เมื่อหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้ธรรมชาติของเราร่วงโรย การท่องเที่ยวซบเซา และสิ่งแวดล้อมของเราเสียหาย แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ หยุดการเผา ขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาด และฟื้นฟูป่าไม้ เพื่อคืนความสดใสให้ภูมิทัศน์ของเรา เหนือสวยอีกครั้ง อากาศใสต้องกลับมา ลดหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน เริ่มที่คุณ วันนี้ หมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ใช่แค่เรื่องของอากาศ แต่มันคือเรื่องของชีวิต ชีวิตของเด็กน้อยที่หายใจลำบาก ชีวิตของผู้สูงอายุที่เสี่ยงโรคปอด และชีวิตของสัตว์เลี้ยงที่ไม่มีหน้ากากใส่ เราหยุดวงจรนี้ได้ ลดการเผาวัสดุเกษตร ใช้พลังงานสะอาด และปลูกต้นไม้ เพื่อให้ทุกลมหายใจปลอดภัย ทั้งคนและสัตว์ หนูอยากหายใจอากาศดีๆอีกครั้งค่ะ ร่วมกันลดหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า เพราะลมหายใจของเราคืออนาคตของพวกเขา ลดหมอกควัน เริ่มที่คุณวันนี้